I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up. You got one.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นบอนนี่หลัง buff นะครับสำหรับบอนนี่ใน patch นี้เนี่ยถูก buff ให้ skill 1เนี่ยคือแรงขึ้นถึง 2 จังหวะเลยนะครับ จังหวะที่เราปล่อย skill 1ไปแล้วก็จังหวะที่ skill 1ระเบิดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะแรงขึ้นสักแค่ไหนนะครับผมแต่ผมคิดว่าก็ดีกว่าไม่ได้ buff อะไรนะครับผมดีกว่าอยู่ที่เดิมนะ จริงๆเนี่ยตัวบอนนี่ก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่มันเก่งนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เก่งเทียบเท่าแบบพวกตัวใน meta ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันมี skill ที่ผมมองว่าเป็น skill หนึ่ง skill ที่โกงอยู่นะ ก็คือ skill 2ครับมันเป็น skill ที่ใช้ skill ไปด้วยแล้วเดินไปด้วยได้อะไอพวกตัวที่สามารถจ่าย damage ไปด้วยหรือจ่าย skill ไปด้วยแล้วเดินไปด้วยได้ ผมมองว่าไอตัวพวกนี้จะเก่งหมดนะครับผมตรงนี้เราเดินมาปิดบนนะ แต่เหมือนว่าจะมีอ้อยอยู่ด้วยนะทุกคนตรงนี้เราถอยออกมาก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็นึกว่าจะโดดใส่ผมนะทุกคนผมก็ flick ก่อนเอาชัวร์ไม่อยากจะมาตายตรงนี้นะครับ
My friends with me, and this time is no exception.
ฝั่งนู้นเนี่ยเล่นเป็นมากังก้าเลนกลางนะครับ ซึ่งเขาอยู่ที่เลนล่างเนาะผมก็เคลียร์กลางเลยเฮ้ยปกติเนี่ยจะ combo ชุดหนึ่งแบบนี้ creep จะไม่ตายปะ creep จะตายตอนที่เรามี buff มังกรปะแต่เนี่ยคือยังไม่ทันถึง buff มังกรเลย creep ตายแล้วนะครับ ผมว่ามันเคลียร์เลนไวขึ้นนะทุกคนแบบเนี้ยแต่อ้อยโหนเข้ามาสวยจัด แล้วในป่าเราก็โดนเวทด้วยครับ ผมมี skill จับขาให้นะ อ้อยโหนมีอีกแล้วครับ กดจับขาอ้อยครับตรงนี้ระบึ้มหายครับ skill มันค่อนข้างเก่งนะ skill 2อะผมว่าเป็นหนึ่ง skill ที่อันตรายเลยนะครับ โอเคเราเอา blue ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเห็นป่าไม่ได้เดินมาตีก็เลยตีเลยแล้วกัน ไม่มี flick อะถ้าเกิดมี flick ผมฆ่าทอนได้อยู่นะ วิธีการ combo skill ตัวนี้นะครับผมก็ แป๊บหนึ่งนะ โอเคเหมือนว่าอ้อยจะไม่ได้เข้ามานะ ถ้าเกิดเราอยากระเบิด skill 1 2จังหวะเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง โยน skill 1เข้าไปก่อนครับเราตรงนี้จับให้เพื่อนครับแล้วได้ไหม มี damage เติมอีกไหมครับไม่มีแล้วครับผม1 combo ได้เลือดประมาณ 70-80 เปอร์นะถือว่าแรงมากๆ skill ผม cooldown มาแล้วครับแต่จับไม่ถึงครับโอ้ทอนเข้ามา โอ้เรียกว่ามา5ครับตรงนี้ ก็ต้องให้เขาครับเลนนี้ ถอยเลยแล้วกันนะทีมเรา ก็วิธีการเคลียร์ creep นะครับผมก็ใช้ skill 1ก่อนนะแล้วก็แปะด้วย skill 2แล้วก็กดด้วย skill 1 skill 1เราเนี่ยจะระเบิดได้2จังหวะนะครับผมแต่อันเนี้ยผมรีบเคลียร์ครับเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะก็เลยต้องใช้ ulti เคลียร์เลย flicker แล้วก็ เรียบร้อยหรือเปล่าบึ้ม เลือด60 เปอร์70 เปอร์เรา combo ชุดเดียวตายครับในช่วงต้นเกมแบบนี้ผมว่าใช้ได้นะ
Life is great now.
เล่นเดินคู่กับ roam ผมว่าก็ combo ตายทุก
I miss the days when I used to roam the city with my friends.
ตัวนะครับ โฟกัสทอนนะครับตรงนี้ไม่สนใจตีมี่ครับละมาเบียดทอนตรงนี้หายไปครับโอ้โหได้มา200ครับ จะมีจับนะหูจับ cooldown ไวมากเลยนะทุกคน ไม่แน่นะผมว่าตัวนี้มันอาจจะเข้า meta ก็ได้นะถึงแม้ว่า patch ที่แล้วอ่ะ มันจะเป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นด้วยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดแบบทีมดีอ่ะมันเดินคู่กับ roam กับป่าเงี้ยตัวมันยังเก่งครับ แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่เหมาะกับการที่จะเอามา solo rank นะผมว่าตัวมันก็เก่งอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าต้องมีทีมที่ดีหน่อยอ่ะ ไป combo ไปเลย โอ้หายเลยครับชุดเดียว ผมมีจับอยู่นะแต่ว่ามันกล้าเดินมาครับ ก็วิธีการ combo ตอนมี ulti นะครับผมถ้าเกิดมี ulti เนี่ยมันจะ ง่ายหน่อย skill 1เนี่ยยังไงก็ระเบิดได้2ครั้งนะครับ ก็เราจับ skill 2ไปก่อนแล้วก็วางด้วย ulti เลยครับแล้วก็โยน skill 1เข้าไป2ลูกนะครับ หลักการในการระเบิดของมันเนี่ยก็คือขอแค่ skill มันกระทบกันเนาะ skill 2เนี่ยมันจะระเบิด3ครั้งนะครับผมถ้าเกิดเราปา skill 2ไปก่อนแล้วเราก็ค่อยปา skill 1อ่ะ skill 2มันจะระเบิดไม่ถึง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมอธิบายใหม่ ทำไมถึงต้องใช้ skill 1ก่อน
Oops, that was a glitch in the system.
คือ skill 1อ่ะเวลาที่เราปาไปอ่ะมันจะไม่ปาได้รัวๆไงทุกคนมันจะมีcooldown นิดนึงนะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ใช้ skill 1ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วย skill 2อันเนี้ยถ้าเกิดเราอยากได้ combo ที่มันแรงที่สุดนะ แต่ผมว่าถ้าเอาเล่นง่ายๆก็ปา2ไปเลยนะครับผมปา2แล้วก็จับไปเลยแล้วก็แบบให้เพื่อนเล่นอ่ะ
What's that on your nose?
เห็นปะ skill 1มันจะไม่ระเบิดอีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดปา1ไปแล้วแล้วตามด้วย2อ่ะ skill 1อ่ะมันจะระเบิดทั้ง2ลูกเลย เพราะว่า skill 2เนี่ยมันจะทำการระเบิดแค่3ครั้งนะครับ นั่นแหละ จับขาไปเอาฟิกออกมาเลย ผมไม่รู้ว่าผมอธิบายไปทุกคนงงไหมอ่ะแต่พยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วนะแต่จริง ก็นั่นแหละถ้าอยากแรงที่สุดก็ปา1ก่อนนะครับผม แต่ในกรณีที่เรามี ulti แล้วเราไม่ต้องสนใจ combo นี้แล้วก็ได้นะเล่นง่ายๆคือ ปา2เลย ulti เลยแล้วก็ยัด 1-1 ไปนะครับแต่แค่จะ พูดให้เข้าใจว่าตัวมันเนี่ยสามารถแบบเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะในกรณีที่เรายังไม่มี ulti นะครับผม เราก็จะเล่นแบบเข้าใจตัวมันมากขึ้นนะครับ จับไปตรงนี้น่าจะตายแล้วล่ะอุ้ยมัน flick ว่ะ ผมว่าผมอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้วนะ จับขาครับ ระเบิดสวย ผมจุกในป่าผมจุกในป่าผมจุกในป่า แล้วผมจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าจับไม่ได้ จับ ยัดไปเพื่อน love สวยงาม หาป้อมครับ skill จับใน fight นี่แทบจะใช้ได้2ครั้งขึ้นเลยนะครับ แล้วเกิด fight ยาวก็ใช้ได้รัวๆนะครับผม skill มันค่อนข้างแบบ cooldown ไวอ่ะผมจับ แต่จับแบบนี้อ้อยมันหวนได้นะเพราะว่า skill 2ของอ้อยเนี่ยมันต้านสถานะนะครับ รอนะเล่นคู่กับเรียวมะเล่นคู่กับเอลสุได้หมดเลยอะ เราจับให้เอลสุยิงเฮ้ย ว่ะทุกคน จับให้ยิงไหมยิงไม่โดนครับไม่เป็นไร <laughs> ยิงไปอีกหนึ่งนัดครับเหมือนจะไม่โดนนะ แล้วเอลสู buff มาด้วยนะทุกคน บอนนี่ mage เอลสู roam ผมว่า เฮ้ย combo นี้น่าสนใจนะทุกคนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมไปลองนะสำหรับ combo นี้ ผมว่ามันเถื่อนอยู่นะ เถื่อนเลยแหละเพราะว่า combo บอนนี่มันก็แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ เจอกับเอลสูซูมไปอีกอ่ะผมว่า1ตัวยังไงก็ตายแน่ๆถ้าเกิดจับได้อ่ะ แทบจะไม่ต้องใช้ ulti เลย ผมคิดว่านะน่าจะตายเลยพวกตัวบางๆ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ ulti ไปเลยนะ แต่ก็น่าจะต้องเป็นเอลสูที่คุยกับเราได้นะครับ แบบเอ้ยจะจับนะเดี๋ยวซูมรออะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบเรากดโซโล่ไปอย่างเงี้ยก็คุยกันไม่ได้นะครับนี่ก็จะลำบากหน่อย เรียบร้อยเนี่ย สวยเลย combo นี้เอลสูซูมต่อ ผมจับเอลสูซูม อีเด็ดสิงคโปร์ เฮ้ยโอ้ยทอน stun มา 3-4 คนเมื่อกี้นี้โดนไป damage skill 1คือแรงมากเลยนะทุกคน buff มานี่ผมว่าเอาเรื่องนะ ขอจับหน่อยได้ไหมครับปุ๊บจับไปแล้วจับไปหนึ่ง combo ครับ ปุ่มปั๊มปุ่ม flick ไป flick คือหลับแน่นอน อีบูอ่ะ ขอจับหน่อยครับปุ๊บเรียบร้อยยังไง ลงไปแล้วนะ ดีโอเค เสียงผมอาจจะรู้สึกว่าอู้อี้หน่อยนะครับต้องขออภัยนะทุกคนมันรู้สึกว่ามันแน่นจมูกนะ เฮ้ยเพื่อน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 รับอยู่รับอยู่รับอยู่นะออกมาครับ ulti โซนเข้าไปครับ วงอย่างกว้าง จริงๆถ้าเกิดอยากเล่นสายป่วนนะเล่นเป็น คาถา slow ก็ป่วนนะไม่ต้องออกเป็นบูมติ๊กก็ได้เล่นคาถา slow ผมว่า ulti ก็แสบอยู่นะครับ ulti อ่ะคือมัน slow แล้วมันก็ดูดเข้าวงอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเจอกับคาถา slow เข้าไปผมว่า ก็น่าจะเดินออกวงได้ยากขึ้นนะ แต่ว่าที่ผมเล่นเซตเนี่ยเซตนี้มัน ผมว่ามันแบกได้นะเพราะว่า damage มันถึง อาโกนี่บูมติ๊กเนี่ยคือยังไงก็แรง ขอจับหน่อยได้ไหมครับโอ้ยอ้อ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 ย แต่เจ็บอะแต่เจ็บอะ เดี๋ยวเรานี่เจ็บจัดครับ ผมว่าเขาน่าจะไม่เล่นแล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาเจ็บแล้ว อ่ะเคลียร์ creep ครับโอ้ดูดิเคลียร์ creep ง่ายอยู่นะ2 skill เคลียร์ creep ได้ผมว่าแบบนี้ happy แล้วนะทุกคน อยากจะจับไอทอนน่ะแต่จับไม่ถึงสักทีนะ รออยู่นะ ได้จับไหมอะตีมี่มันมาเล้าหรืออยู่เงี้ย เอาแท้งเลยไหมทุกคนเอาเลยปะ เริ่มจะหมดความอดทนกันมาแล้วว่ะมันเป็นยังไงเป็นยังไงเฮ้ยเอาไปครึ่งหลอดก่อนเลย นวดไปก่อนก็ได้อะ คือถ้าเราจับตัว damage ไม่ได้เรานวดแท้งก็ได้นะทุกคน ไล่เขากลับบ้านไปหรือว่าให้เขาเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยรอ combo แล้วผมเปลี่ยนบูทจอเว่แล้วผมโมโหผมโมโหผมโมโหครับ ตายสวยงามอ้อยตายไปอีก และทอนตรงนี้ผมมีฟีครับ พี่ขึ้นหน้าไปแล้วจับขาเรียบร้อยและซูมครับ combo เอลสูตรงนี้ ผมรอจับอยู่ แข็งสวยจัดแข็งสวยจัดแล้วครับจัดไปหนึ่ง combo เต็ม max ครับผม ตามครับตามครับจะไปไหน จะไปไหนครับเรียบร้อยนะ แรงครับทุกคนผมว่าแรงเลยอะเล่นได้เลยอะ patch เนี้ย damage แบบ ไม่ได้เบาแล้วนะครับผมจริงๆผมว่า damage มันก็ไม่ได้เบาอยู่แล้วนะตัวบอนนี่อะ แต่แค่แบบอาจจะเล่นยากหน่อยแต่ปรับมาตรงนี้ผมว่าก็เล่นง่ายขึ้นมานะครับแต่ถ้าถามว่าแบบเล่นแล้วแบกเลยไหมก็คงยัง จับ หนึ่ง combo เรียบร้อยทอนสไลด์มาโว้ นั่นทอนโดน skill หนึ่งกับ ulti ผมปะเลือดหายไปขนาดนั้นอะ เรียบร้อยดีนะมือตามัวโถมเข้ามาครับทีผมรับ แล้วจบไหมตอนนี้ผมกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนแล้วกันนะ เลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะจบเกมมาทุกคนฝั่งนู้นเหลือแค่เออร์เล่กันบ้านคนเดียวอะ ไม่น่าจะกันไหว ใช่ไหม รีบไปอยู่ครับ เดี๋ยวไม่ได้ออกกล้องนะครับผม ผมว่าจบละอย่างเงี้ยจบเลย <laughs> ฝั่งนู้นจะเกิดในอีก8วินะก็คือทอนโอ้ยมีอ้อยนะจะเกิดอีก1วิเลย และตรงนี้ตีบ้านเรียบร้อยครับผมจบเกมครับ อ้อยพยายามมาแล้ว แต่ว่าไม่ทันจริงๆ GG ครับผม บอนนี่หลังบัฟมาผมว่า เก่งเลยนะครับ แต่ก็ต้องเอาไปเทียบอีกทีว่ามันจะเก่งเท่าตัวแบบ tier S หรือเปล่า อย่างเช่นโรลิออนตอนนี้นะครับผมค่อนข้างเก่งสุดๆโรลิออนโกวาล่านะครับ แต่จริงบอนนี่กับโกวาล่าผมว่าก็เล่น ไม่ก็หยิบมาเล่นได้นะ เพราะว่าตัวมันน่าจะ combo โกวาล่าชุดเดียวตายอยู่แบบฟิกเล่นน่ะ โห damage 35 เปอร์นะครับผม อย่างแรงสกอร์ 908 ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ การเล่นบอนนี่หลัง buff นะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ ตอนนี้เลย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น ใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ